สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาขี่มอไซค์เข้ามาเลไปดูว่ามาเลมีอะไร ต้องใช้เอกสารอะไรใช้เงินเท่าไหร่ใช้งบเท่าไหร่ ตรงเนี้ยในฐานะที่ผมเคยทำงานอยู่ที่มาเลผมก็จะพาไปดูหลายๆมุมที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไม่เคยเห็นด้วยนะ เหนื่อยมากวันนี้ขี่จากเบตงครับมาถึงด่านนอกสะเดาด่านนอกก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะนี่เดี๋ยวอันนี้ห้องที่เราได้ เรื่องเอกสารตอนนี้ยังไม่จบเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการรับเป็นป้ายทะเบียนสติกเกอร์เนาะของที่มาเลแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าเข้ามาเลเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างทำยังไงเออมาเลมีอะไรน่าสนใจ ดูห้องวันนี้ก่อนครับ วันนี้เราได้ที่ M Hotel ห้าร้อย นี่ถ้าเปิดมาตรงนี้ก็จะเป็น M Club ครับแต่ตอนนี้เขาปิดอยู่ แล้วก็เห็นวิวแบบฝั่งนี้เยอะแยะมากมาย เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ย เยอะหากินง่ายครับตรงนี้เฟอร์นิเจอร์เป็น built-in ค่อนข้างดี แต่โรงแรมนี้เปิดมานานมากแล้วนะ ตั้งแต่สมัยที่ผมทำงานเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว ได้เวลาเข้ามาเลยแล้วฮะ เดี๋ยวไปรับป้ายก่อน นี่เราไปคันนี้ไปดูว่าในมาเลมีอะไรกันเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ สติกเกอร์สีดำไม่ต้องไม่ต้องแปะเลยใช่ไหมอ๋อ
อ๋อไม่แล้ว แค่นี้เอง
ร้านนี้คือก็เก็บไว้ไม่ต้องแปะรถ
เก็บไว้จริงๆไม่ต้องแตะอ่ะก็คือถ้าเกิดเขาขอดูก็คือโชว์เขาแค่นั้น
โอเค ได้ครับพี่ เอางั้นผมลุยเลยดีกว่า เอ้าลืมแลกเงินครับพี่ เดี๋ยวแลกเงิน rate มันเท่าไหร่ครับพี่วันนี้
เอ่อเจ็ดจุดห้าเจ็ดจุดเก้า
เจ็ดจุดเก้า จะได้หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าลิง วันนี้ rate เงินอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเลก่อน เดี๋ยวค่อยเล่ารายละเอียดเรื่องเอกสารให้ฟัง ตอนนี้เราผ่านด่านเข้ามาในประเทศมาเลเซียเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาทำเอกสารทั้งไทยทั้งมาเลประมาณ สี่สิบ นาทีได้นะ เพราะว่าเอกสารมันยังแบบยังยุ่งๆอยู่ เออ ก็เดี๋ยวเรื่องเอกสารเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ไปกันต่อดีกว่าไป KL วู้ Excuse me, how to do how to do uh pay pay money first right จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ต้องมาเติมเองนะครับ เติมน้ำมันดอกแรกก็เล่นเอาซะงงเลย อันนี้เราต้องจ่ายตังค์ก่อนแล้วเติมเอง เมื่อกี้เติมไปประมาณ ห้า ลิตรกว่าๆ พอเติมน้ำมันรอบแรกเสร็จครับเนี่ยครับคุณดูถนนบ้านเขาคือเรียบเนียนสวยงามมากๆเลย ในระหว่างทางเนี่ยครับเราก็เจอ biker มาเลเยอะแยะมากมายเลยครับ ส่วนใหญ่ถ้าเผื่อเขาวิ่งด้วยความเร็วไม่สูงเขาก็จะชิดซ้ายกันซะส่วนใหญ่นะ อันนี้ก็จะเจอทั่วๆไปเลยตลอดเวลา พอขี่ไปสักพักครับพอเริ่มจะเข้าไฮเวย์นะฮะทางมันก็จะเริ่มเป็นสามเลนประมาณนี้เลย พอเข้าไฮเวย์ครับแน่นอนฮะสิ่งที่เราจะเจอก็คือด่านเก็บเงินอ้าวแล้วมอไซค์จะทำยังไง ดูนี่นะ ตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่ามันคืออะไรเราทำยังไง คือที่ประเทศมาเลเนี่ยครับที่มันเจ๋งคืออะไรรู้ป่ะมอไซค์สามารถวิ่งบนไฮเวย์ได้เว้ยอันนี้คือทางด่วนนะครับที่รถยนต์จะเสียตังค์แต่ถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยเขาจะให้อ้อมมาทางนี้ แล้วก็ออกมาตรงรูนี้ คือมอไซค์ไม่เสียตังค์สามารถวิ่งบนทางด่วนได้ นี่แหละฮะคือความดีงามของประเทศมาเลในตอนนี้ แน่นอนครับว่าตอนนี้เราวิ่งอยู่บนไฮเวย์หรือทางด่วนฮะเราจะเจอด่านอย่างนี้ประจำเลยแล้วเราก็ชิดซ้ายเลยครับเป็นทางของมอไซค์ไปได้ตลอดทุกทางเลย ไม่มีอะไรพอดีเห็นป้ายมันสวยครับเหลืออีก สี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรจะถึง Kuala Lumpur เห็นเลขสี่ไม่ได้เลยเป็นคนชอบสี่ และคุณดูถนนบ้านเขาสิครับเรียบมากๆคือไม่ว่าจะวิ่งเลนซ้ายเลนขวามอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่จะวิ่งไหลทางนะแต่อันนี้เราทำความเร็วค่อนข้างสูงแล้วก็จะวิ่งซ้ายบ้างขวาบ้างครับแล้วก็เนี่ยเวลาเขาปะทางคือทางมันจะเรียบเนียนจะไม่เป็นหลุมขรุขระแบบบ้านเราดีมากๆเลยตอนนี้เราวิ่งอยู่บนไฮเวย์นะเราก็จะเจอด่านเก็บเงินเรื่อยๆครับสังเกตดีๆป้ายจะมีป้ายฝั่งซ้ายให้มอไซค์วิ่งบางทีอาจจะถึงก่อนด่านเยอะพอสมควรบางทีอาจจะถึงแบบพอๆกับด่านเลยดูดีๆนะช่วงนี้ผมจะไปไม่ค่อยเร็วครับความเร็วยืนพื้นก็จะประมาณนี้นะฮะนี่นี่ประมาณนี้เลย ตอนนี้เหลืออีกประมาณสามร้อยกว่ากิโลฮะแต่สามร้อยนิดๆตอนนี้คือเน็ตใช้ไม่ได้ต้องหาที่เติมเงินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะแวะกินน้ำมันเอ้ยแวะเติมน้ำมันกินข้าวแถวๆนี้ก็เป็นร้านอาหารประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันอาหารเป็นยังไงเติมโทรศัพท์ก่อนดีกว่าเพราะว่าเราอยากใช้อินเทอร์เน็ตมากตอนนี้ตอนนี้เติมเงินโทรศัพท์อยู่นะฮะ อ๋อ ten ringgit โอเค ตอนนี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วครับอินเทอร์เน็ตอ่าใช้ได้หนึ่งอาทิตย์ความเร็วสามเมกะบิต per sec ก็โอเคถือว่าพอใช้ได้แหละตอนนี้เติมเงินไปสิบห้าลิงกิตครับทั้งหมดเมื่อกี้เติมน้ำมันไปทั้งหมดประมาณสิบลิงกิตเดี๋ยวเรามาคิดเป็นเงินให้ดูว่าเท่าไหร่บ้างนะเพราะเดี๋ยวต้องเติมน้ำมันต่ออีกเดี๋ยวเรามาดูอาหารว่าอาหารจะมีอะไรให้กินบ้างอ๋อก็มีบะหมี่อันนี้กินได้ก็มีพวกไก่ๆอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีข้าวราดแกงครับข้าวราดแกงก็มีให้เลือกเยอะแล้วก็มีร้านพวกผลไม้นี่ก็ข้าวราดแกงอีกแล้วอ่ะจะมีซาลาเปาด้วยถ้ากินง่ายๆก็เป็นร้านขายของชำด้วยมีซาลาเปาข้างหน้าคิดว่าน่าจะได้กินร้านแรกแล้วล่ะก็คล้ายๆกันครับร้านซาลาเปาร้านเบเกอรี่ไปกินร้านแรกดีกว่า จบๆเราน่าจะเอาอันนี้แหละสิบเอ็ด number eleven number eleven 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 one one
Dah sampai.
Is this one this one
Tambah telur tak? Ah, yang ni eh?
this one here อันนี้คือหน้าตาอาหารฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าราคาทั้งหมดมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวอันนี้ สามจุดสอง ครับน้ำขวดใหญ่ สองจุดห้า แต่ถ้าขวดเล็กเนี่ยมันจะได้ หนึ่งจุดห้า แต่มันจะได้แค่แบบ ห้าร้อยมิลลิลิตร ไงก็ถ้าสามขวดเนี่ยก็สี่กว่าแล้วไง สี่จุดห้า ก็เลยเอาขวดใหญ่ดีกว่าคุ้มๆมาเดี๋ยวลองชิมอาหารเมื่อกี้ฮะที่สั่งมานี่นี่นี่อันนี้ก็เป็นไก่ กับไข่แล้วก็มีข้าว อืม ร้อนอืมมันเป็นข้าวไก่ทอดแบบซอสบาร์บีคิว นิดนึงอืมออกบาร์บีคิวอร่อยดิต้องกินกับไอ้นี่อารมณ์เหมือนพริกน้ำปลาบ้านเรามันจะอร่อยขึ้นนิดนึงรสชาติออกมันมันมันหวานหวานนิดหน่อยเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันไปต่อดีกว่า รอบนี้เติมไป สิบหก ลิงกิตครับก็เกือบเกือบแปดลิตร เจ็ดจุดแปด อันนี้ราคาจะแพงกว่าปั๊มแรกนิดนึงนี่ปิตูนัสมันจะคล้ายๆแบบปั๊มเอ่ออารมณ์ปตทบ้านเราเป็นปั๊มประจำชาติอะไรเงี้ยปั๊มแบบเยอะๆก็จะมีเฮ้ยนี่คือมีเก้าสิบเจ็ดด้วย เก้าสิบเจ็ด โปรคือเราเติมเก้าสิบห้านะเก้าสิบเจ็ดไม่รู้คืออะไรไม่กล้าเติมก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงน่าจะเป็นอารมณ์น้ำมันแรงแหละเดี๋ยวไปกันต่อฮะเติมเน็ตเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็จะมาบินโดรนดูมุมบนครับอันนี้คือไฮเวย์ของเขานะไฮเวย์เขาแบบวิ่งกันเร็วมากๆแล้วก็ทางคือปลอดภัยมากเลยเรียบเนียนตลอดทั้งเส้นเลยนะตรงนี้เป็นบรรยากาศของใกล้ๆบริเวณทางพักที่เราพักกันนะครับ ถ้ามุมบนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีรถเยอะแยะมากมายครับ บางที่เนี่ยจะมีเป็นปั๊มน้ำมันอยู่ด้วย บางที่ก็จะมีแค่ที่พักมีร้านอาหาร แล้วก็มีห้องน้ำแค่นั้นต้องคอยดูดีๆ ระยะทางประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรจะมีที่พักอยู่หนึ่งที่นะครับ ยังไงจะใช้ความเร็วหรืออะไรก็ดูน้ำมันให้ดีๆนะ ว่าพอหรือเปล่า นี่เราอยากหยุดภาพตรงนี้ให้คุณดูมากเลยว่าราคาน้ำมันในมาเลเท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ด นี่ก็คือประมาณอารมณ์ V Power นะครับ สี่จุดสามหนึ่ง ริงกิตก็ประมาณ สามสิบสาม บาทครับ เก้าสิบห้า ธรรมดาก็คือ สองจุดศูนย์ห้า ริงกิตก็ประมาณ สิบหก บาทครับ ถ้าเผื่อเป็นดีเซลนะครับ สองจุดหนึ่งห้า ก็ประมาณเกือบเกือบสิบเจ็ด บาท คือราคาถ้ามาเทียบกับไทยเนี่ยไม่อยากจะเทียบเลย <laughs>
เติมเองรอบที่สามฮะเริ่มโปรขึ้นแล้ว รอบนี้ก็ใกล้ถึง Kuala Lumpur แล้วครับ อีกประมาณไม่น่าจะเกินร้อยโลน่าจะถึงละเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนตอนนี้บ่ายหนึ่งยี่สิบสามครับ เหลืออีกประมาณเก้าสิบสามกิโลเมตรเราจะถึง Kuala Lumpur ถือว่าทำเวลาได้โอเคอยู่ รอบที่แล้วพักไปชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวรอบนี้ขอพักเมื่อยสักแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อน อีกไม่น่าจะเกินชั่วโมงน่าจะถึงละแล้วเดี๋ยวเราจะแวะไป twin tower ก่อนนะ ไปที่แรกก่อนที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมเนาะหรือว่าถ้าเผื่อมันบ่ายสองแล้วก็อาจจะไปโรงแรมเลยไปเช็คอินก่อนทางจุดพักรถที่เราพักกันประมาณอย่างเงี้ยครับที่มีปั๊มมีอาหารอะไรพวกนี้มีห้องน้ำแล้วก็เป็นจุดพักรถประมาณนี้นะถ้าเผื่อขึ้นไฮเวย์มาแล้วอ่ะมันจะมีประมาณห้าสิบกิโลมีจุดหนึ่งหรือว่าบางที่อาจจะไกลหน่อย เจ็ดสิบแปดสิบ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยคือเราเว้นไปจุดหนึ่งไงก็เสียวๆอยู่น้ำมันเหลือสองขีดซัดไปร้อยกว่าโลเดี๋ยวรอบนี้ก็น่าจะถึง KL แบบสบายๆแล้วล่ะ
เดินทางกันต่อครับนี่ครับวิวบรรยากาศระหว่างทางทางเรียบและสวยชิลมากเลยครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนเนี่ยมองดูแล้วมันสะอาดตาไปหมดเลยระหว่างทางเนี่ยครับเราก็จะมีลอดใต้สะพานบ้างลอดอุโมงค์บ้างอุโมงค์เนี่ยเราก็ลอดตามทางคืออันนี้มันเป็นทางด่วนเนาะเราก็ไปตามทางได้เรื่อยๆเลยปักหมุดเป็นใช้ของรถยนต์แล้วก็เลี่ยงไม่เลี่ยงค่าผ่านทางนะครับคือใส่ได้เต็มที่เลยวิ่งบนไฮเวย์ตลอดเวลาถนนปกตินะครับก็จะมีสองเลนใช่ไหมอันนี้คืออีกเลนหนึ่งเป็นเลนริมทางครับที่มอไซค์จะวิ่งตรงนี้ทำความเร็วก็ไม่มีปัญหาครับถนนคือเรียบทั้งหมดเลยดีมากๆเลยตรงนี้นี่ตอนนี้เราเข้าเขตเมืองแล้วคุณสังเกตไหมว่าขนาดรถหนืดๆเนี่ยถ้าเราวิ่งชิดขอบซ้ายจะไม่มีรถคันไหนมายุ่งเลยคืออันนี้มอไซค์จะวิ่งชิดขอบซ้ายกันอยู่แล้วนะตอนนี้เราเข้า Kuala Lumpur เรียบร้อยแล้วนี่เห็นประตูไหม Kuala Lumpur ประตูจะเป็นอย่างนี้ครับประตูเข้าเมืองพอยิ่งเข้า Kuala Lumpur เนี่ยครับตึกก็จะยิ่งเยอะขึ้นครับมีทั้งคอนโดทั้งอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยสำนักงานทั่วไปคือตอนนี้ใกล้แล้วรถก็เริ่มหนืดๆบ้างแล้วนี่เห็นไหมครับพอเข้าเมืองมาแล้วเราก็จะเห็นตึกเป็นคู่นี่คือ klcc หรือ Twin Tower เราจะไปตรงนี้เป็นที่แรกนะนี่คือสภาพถนนในเมืองครับสะอาดเรียบร้อยดีมากๆเลยนี่แหละครับ feel เมืองต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วมันอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะ
ตอนนี้อยู่ในตัว KL แล้วเดี๋ยวเรากำลังไป twin tower นะฮะไปถ่ายรูปกันเล่นก่อน
ความชอบอีกอย่างหนึ่งของผมครับในเมืองเนี่ยถนนมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างๆทางตลอดเวลาเลยคือเหมือนเป็นเมืองและรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยจะเจอต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากเลยเหมือนอารมณ์สิงคโปร์ด้วย
ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับนี่คือหนึ่งในแลนด์มาร์คของมาเลเซียนั่นก็คือนี่เลยฮะ Twin Tower หรือว่า Petronas Tower คือตรงเนี้ยปกติถ้าเผื่อแบบตอนเย็นๆนะบรรยากาศมันจะดีจะมีน้ำพุมีอะไรเงี้ยมีสวนให้วิ่งด้วย คือผมชอบมาเดินเดินเล่นๆเวลาตอนเนี้ยตอนแบบทำงานที่สมัยที่แบบอยู่แถวนี้เนาะก็ห่างจากที่ทำงานเก่าผมไม่ไกลเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ นี่คือ ตึก Twin Tower แล้วก็โหมีตึกใหม่ด้วย สร้างมีแบบคล้ายๆกันเป็นสะพานเชื่อม คือตรงนี้จะมีอควาเรียม แล้วก็ข้างในจะเป็นศูนย์การค้าครับ สามารถขึ้นไปชมวิวชั้นบนได้ แต่ผมจำชั้นไม่ได้แล้วว่าชั้นที่เท่าไหร่ คนก็จะมักจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ฮะ นี่ดู คนเยอะมาก และแน่นอนครับ ถ้าเรามาที่นี่นี่ก็คือมุมยอดฮิตของทางนี้เลยนะ เมื่อก่อนตอนเย็นๆเนี่ยน้ำพุมันจะขึ้น ไม่แน่ใจว่าตอนกลางวันเขาเปิดหรือเปล่า นี่ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะเลย คือถ้าเผื่อถ่ายมาวิวมันจะได้ตึกพอดี เดี๋ยวลองถ่ายให้ดู คือไม่ยากครับ ถ้าอยากได้มุมดีๆเนี่ยเราต้องเดินออกห่างไปให้สุดน้ำพุก่อน ก็จะได้มุมที่ดีขึ้น เดี๋ยวเราต้องหาคนมาถ่ายรูปให้เราสักคนแล้วล่ะ ต้องขอขอแรงเขาหน่อย บริเวณรอบๆนี้ก็จะมีตึกเยอะเลยฮะ เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลย เราไม่ได้มานานมากๆแล้วหลายปีแล้วประมาณ ห้า ปีได้ เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยพามาเดินตอนเย็นไปดูว่ามีอะไรทำบ้าง
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงแรมที่เราจองไว้นะ ก็อยู่ย่านไชน่าทาวน์ครับ คือถ้าคุณมองแบบข้างๆฟุตบาทเนี่ย ฟุตบาทจะเรียบและเนียนมากๆ คนพิการก็ใช้ได้อะพูดง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนที่เป็นฟุตบาทเนี่ย คนเดินถ่ายสเก็ตเล่นสบายเลย ดีมากเลยตรงพวกเนี้ยเขาใส่ใจในรายละเอียดมาก
ถึงห้องแล้วครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้ได้ราคา หกสิบเจ็ดจุดห้า ริงกิตรวมภาษีแล้วที่จองใน Agoda นี่ห้องน้ำฮะก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ตรงนี้อยู่ในย่านแบบใกล้ๆไชน่าทาวน์ก็มีเนี่ย คือ ผนังมันก็เป็นเกลือๆเออเนี่ยแหละตีเป็นเงินไทยยังจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณให้ทุกอันเลย นี่ก็เป็นเตียงนอนนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกัน เออ อ้าวเปิดไฟหัวเตียงไม่ได้ด้วยกำลังจะบ่นเลยนึกว่าไม่มีตู้เสื้อผ้านี่ แอบอยู่นี่ตู้เสื้อผ้า มืดหน่อยอ่ะเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกมีอะไรเดี๋ยวขออาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันเหนื่อยขี่รถมาห้าร้อยกว่าโล
เออลืมบอกอันนี้สิ่งที่ควรรู้นะฮะ ของมาเลเซียเขาจะใช้เป็นปลั๊กรูปลั๊กอย่างนี้นะปลั๊กสามตาแบบเนี้ยปลั๊กสามขา เราต้องเอาปลั๊กอะแดปเตอร์ที่มันเป็นปลั๊กแปลงมาด้วย หรือไม่ก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นพวกอะแดปเตอร์มือถืออะไรที่เป็นกลมๆอย่างเงี้ยเสียบได้เลยก็ถอด แล้วก็เสียบ ถ้าเสียบไม่เข้าก็หาอะไรแหย่ๆตรงเนี้ยแหย่ๆไอ้รูใส่ดิน เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกอยู่บางอันนะบางบางโรงแรมโอ้ยบางโรงแรมบางที่เออ
ตอนนี้เราอยู่แถวแถว pavilion นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่มักจะมาซื้อของฮะ ก็จะมีช็อปมีแบรนด์หลายแบรนด์มากๆเราลองดู เพราะปกติเนี่ยผมจะมาเดินซื้อมาเดินกินข้าวมากกว่าข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูร้านกินข้าว นี่ครับบรรยากาศตรงนี้ก็จะมีหลาย shop เลยมี Uniqlo มีอะไรตรงนี้เยอะข้างล่างเนี่ยในห้างเนี้ยจะมีพวกแบบเป็นเสื้อผ้า shop อีกเยอะแยะมากมายนี่อย่างข้างหน้าก็ Armani มี Rolex มีอะไรพวกนี้เยอะมากของแบรนด์เนมอะไรพวกนี้เยอะเยอะเยอะจริงๆก็มีทุกแบรนด์แหละถ้าใครจะมาช็อปตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้างนะฮะที่เผาผลาญเงินพวกท่านได้ดีมากๆเลยคือปกติเราจะเดินมาแต่เราจะเดินจากข้างหลังห้างมาทะลุมาตรงนี้ส่วนใหญ่ฮะเราไม่เคยขับรถไม่เคยเลยแหละเพิ่งขับมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้ติดอยู่นี่ประมาณเกือบเกือบสิบนาทีอะรถแบบแน่นมากแล้วคนเยอะมากครับตรงนี้นี่ตรงนี้ก็คือหน้าห้างเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในข้างในจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ข้างหน้าก็สวยแล้วนะคนชอบมาถ่ายรูปกันตั้งแต่เรามาเรารู้สึกว่าช่วงนี้คนเยอะมากๆเลยนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอืมหรือว่าเขาเพิ่งเริ่มเปิดประเทศก็ไม่รู้นะคนเลยเยอะก็อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้นะฮะก็ภายในห้างเนี่ยจะเป็นพวก shop อะไรเยอะแยะมากมายตรงนี้ก็เป็นโซนที่แบบจัดพวกอีเวนต์เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินดีกว่าหิวข้าวระดับเราเนี่ยต้องแบบกินหรูอยู่สบายเอาสักไม่เกินห้าลิงพอ <laughs> บอส เอ็ม ซี เอ็ม ดาลงเซค่าเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะมาเดินให้ดูเฉยๆนี่ครับใน shop ก็จะเป็นประมาณนี้ตอนนี้คือหา food court ที่เราเคยกินกันบ่อยๆไม่เจอเดี๋ยวก่อนแต่ไม่ใช่ร้านนี้แน่นอนเราจะไม่กินร้านอย่างนี้จริงๆพวกเบอร์เกอร์คิงหรือว่าราคา เค เอฟ ซี อะไรพวกนี้ราคามันจะเท่าๆกันกับไทยนะเพราะเผลอยิ่งราคาตอนนี้ราคาเงินถูกเราก็จะได้ของที่ถูกลงอีกนะตอนนี้เดินหานี่ไง เค เอฟ ซี อะไรพวกนี้ราคาไม่ได้ต่างจากใครแล้วยิ่งค่าเงินไทยตอนนี้กำลังแข็งก็จะได้ราคาที่ถูกลงด้วยในที่สุดเราก็หาเจอนี่สิ่งที่เหมาะกับเราโน่นมีอาหารไทยด้วยถ้ามองไกลๆมีญี่ปุ่นมีอะไรมีครบอะตรงเนี้ยราคาไม่แรงด้วยเดี๋ยวหาที่นั่งก่อน อ่ะเดี๋ยวแวะมาดูอาหารไทยหน่อยอ่าก็มีพวกซุปอ่าก็มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรพวกนี้มีผัดวุ้นเส้นนะต้มยำมาม่าอ่ะประมาณนี้ดูก่อนว่าจะกินอะไรนี่อันนี้ก็น่าสนใจฮะอันนี้เป็นข้าวแบบข้าวราดแกงแล้วเราก็ตักตักไปแล้วเดี๋ยวเขาก็คิดราคาหรือว่าเขาจะตักเองอะไรเงี้ยเออเฮ้ยน่าสนน่าสนเราชอบกินอะไรประมาณนี้แหละเอ่อ duck rice duck rice
Duck rice makan bungkus
อ๋อ
aluminium,
one
take away atau
อ่า eat here eat here
aluminium.
สุดท้ายฮะจบที่ข้าวหน้าเป็ดเป็น combo set ก็อันนี้ราคา สิบหกจุดแปด ริงกิตก็ตีไปสิบเจ็ดแล้วกันอ่ะก็จะมีเป็ดมาน่องนึงแล้วก็อะไรเนี่ยถั่วงอกกับไข่น้ำซุปประมาณนี้มีเป็ดเป็ดเป็ด ดูเนื้อ ชุ่มๆอืม โคตรดี เดี๋ยวลองถั่วงอกนะ อืม ถั่วงอกก็อร่อยแปลกๆดิมันออกหวานๆน้ำหอมคล้ายๆใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะข้าวเสร็จออกมาฟ้าครึ้มเลยฮะตอนนี้สี่โมงไทยนะแต่ที่นี่จะห้าโมงเวลาของมาเลจะเร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่งนะไปเดี๋ยวไปไปดู ที่ที่ผมเคยทำงานกันดีกว่า ตอนนี้ก็เส้นนี้รถโคตรติดเลย ติดเหมือนเดิมฮะ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม เพราะมันเป็นเส้นที่แบบเส้นธุรกิจอะช้อปปิ้งอะไรเงี้ย อารมณ์สยามอะคุณรู้ป่าวว่าสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของมาเลของสิงคโปร์คืออะไร นี่ฮะฟุตบาท คือฟุตบาทมันเดินได้มันถ่ายสเก็ตได้มันเรียบมากคนพิการก็ไปไหนมาไหนด้วยตัวเองก็ได้ใช้รถเข็นก็ได้อะไรเงี้ยอืมมันดีมันดีตรงนี้แหละไอ้ฝนจะตกแล้วนี่แหละเราเคยทำงานที่นี่แต่ตอนนี้ฝนมันตกมาได้จังหวะพอดีเลยหาที่หลบฝนก่อนโอ้มาแบบเปียกอ่ะเออได้นั่งหลบฝนหน้าที่ทำงานเก่า
วันนี้เป็นวันที่บังเอิญพอดีครับพี่ก๊อฟมาเป็นกรรมการที่ Kuala Lumpur ครับเราก็เลยไปดูงานแข่งเดี๋ยวพาไปดูงานแข่งในมาเลว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูพี่ก๊อฟโชว์กรรมการด้วยนะอันนี้คือบรรยากาศงานแข่งในมาเลเซียนะฮะนี่คือพี่ก๊อฟครับที่เราไปเที่ยวสามจังหวัดตอนเที่ยวกลางคืนด้วยกันเนาะภาคเหนือวันนี้พี่ก๊อฟมาเป็นกรรมการครับมาจากไทยเลยมาเป็นกรรมการที่ Kuala Lumpur นี่ฮะสภาพก็จะเป็นอย่างนี้ลองดูพี่ก๊อฟโชว์บ้างครับ
พอมาดูโรงแรม สองพัน สองพันสอง เอ้ยสองร้อยลิงสองร้อยยี่สิบลิงใช่ไหมประมาณนี้
สองยี่สิบ
ประมาณ
ไม่อยู่ใน
พันกว่าบาทแม่งคนละเรื่องกับโรงแรมห้าร้อยผมนะ
ไม่ห้าร้อยใน KL ด้วย
ไม่ใช่ห้าร้อยประมาณประมาณหกร้อยกว่าบาทประมาณนี้โอ้โหแล้ววิวโอ้โหแล้ววิวแม่งแบบ
ล็อกดิล็อกดิล็อกดิ
ล็อกด้วยเหรอ
ล็อกดิ
มองไม่เห็นอันนี้เป็นภาพมุมสูงจากชั้นสิบแปดนะฮะวิวที่ได้ของโรงแรมนี้เป็นเมืองเมืองไปไหนพี่วันนี้เราไปไหนกันมาเลย
เอาอีกแล้ว
<laughs> ทริปที่แล้วก็ยังยังพังไม่เลิก
อยู่หาดใหญ่ไม่พออยากตามมามาเลย เจอกันอีกนะตอนนี้มาอยู่โรงแรมดีหน่อยนะประมาณห้าดาวไม่รู้กี่ดาวแต่ว่ามันเป็นงานแข่งไงเออเขาก็จัดให้โอเคเลยนะครับเดี๋ยว
<laughs> แม่งดี แล้วตอนนี้เราเดี๋ยวเราเราจะอะไรยังไงหลังจากนี้
อาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปเช็คพื้นที่กันหน่อยว่าที่มาเลเขตนี้มันไม่ใช่ KL นะ
อ่า
มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง
อะไรกลางๆสักอย่างอ่า
เออเออแต่ว่านี่คือเมืองหลวงนะเขาที่เขาบอกเป็นเมืองหลวงมีแต่คนมาเลเดี๋ยวลองไปดู
อ่า ไปเจอกัน ตอนนี้กำลังนั่งรถนะนั่งรถไปสักที่หนึ่งใช่ไหมพี่
อืมเป็นบาร์น่าจะเป็นบาร์และร้านอาหารมาเลย
อ้าวร้านอาหาร
เป็น after party แบบย่อมย่อม
อ๋อโอเคอ่ามาแล้วมาแล้วชิมหน่อยพี่ชิมหน่อยแล้วมันเป็นไง
ไทเกอร์
ไทเกอร์เหรอ ได้ไหมได้ไหม
คล้ายๆสิง
คล้ายๆสิง
โอ้แต่หอมว่ะ
อันนี้เบียร์สดใช่ไหม
น่าจะเบียร์สด
อ๋อ test test
test test ได้
เราก็นั่งจิบเบียร์ทานอาหารกันไปสักพักหนึ่งครับอันนี้เขาเลี้ยงกรรมการและทีมงานอีเวนท์ที่จัดกันวันนี้นะแต่พอดีพี่ก๊อฟเขาชวนเราไปด้วยก็เลยขอติดไปด้วยฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะพาไปดูผับในมาเลอีกที่หนึ่งครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผับในมาเลเป็นยังไงบ้าง
พี่ก๊อฟไปไหนกันต่อนะ
KL
<laughs> ถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่ออีกต่ออีกแล้ว
ครับ
มุดมุดซอกมุดซอก
Look at this.
<laughs> จริงๆเนี่ยผับในมาเลจะมีหลายแบบมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับ ในโซนที่เรามานั่งเนี่ยครับเขาจัดให้เราเป็นโซน วี ไอ พี เลยนะ คือโซนเนี้ยตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนมาเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนผับต่อเนาะ ทีเนี้ยเราก็นั่งกันชิลๆสบายๆเลยดูการจัดร้านสปอตไลท์ไฟ แอล อี ดี อะไรพวกเนี้ยเขาจัดได้ดีมากๆเลยนะ สวย มันจะแปลกตากว่าผับที่ไทยเราค่อนข้างเยอะเลย ยังไงคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องเอกสารเนี่ยเราจะติดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แล้วก็ในคลิปหน้าเราจะพาไปดูว่าใน KL เนี่ยมีอะไรให้เที่ยวบ้าง ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บาย